สองสามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เฮ้
เยี่ยมเก่งมาก เสร็จแล้วต่อไปถึงคิวอ่าทางผู้ปกครองนะครับทางผู้ปกครองชาวบ้านนะครับเตรียมตัวเล่นกับเรา
โอ้ย ใส่ดิใส่เลยใส่เลย ใครได้แล้วใส่เลย ใส่เลยใส่เลย
มาดูเมื่อกี้พอเวลาเล่น
<laughs>
อร่อย เมื่อกี้เนี่ยถ้าไอ้นานมีอยู่มันโดนดึงไปเล่นแล้วมันโดนแน่เลยแล้วดูตัวมันนะ ดาบนี่ก็สบายมาก
เดี๋ยวเราจะแจกชุดที่ชาแนลซีซีนะครับพร้อมๆเลยนะฮะ
ครับ อย่างที่หมาป่าบอกนะครับ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะกำลังจะกลับมา ตอนนี้ได้กลับมาแล้วครับผม หมาป่าสัญญาว่าปีหน้าเราจะไปที่อื่น ที่ที่เขายาก ยากไร้ขาดแคลน เราก็จะไปทำเสียงหัวเราะแบบนี้อีกนะครับ จะไปที่ไหนจะไปยังไงจะไปอะ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามก่อนพี่เยี่ยมเยี่ยมกันเนี่ย
ฮะ
มาเลยดีกว่า
จัดมาเลยครับเพื่อการไม่เสียเวลา เฮ้ยนี่มันไอ้หนุ่มดอยเต่านี่หว่า คนนี้เลยอัดได้ปุ๊บใส่ปั๊บเสื้อเรา
ไหนหันมาชมหน่อยเนี่ยเสื้อสวยๆเมื่อกี้เนี่ย
คนนี้เลย
แต่เขาโชว์มากเลยเขายืนเลย คนคนคนอื่นใส่เสื้ออะไรเนี่ยอันนี้มา
ฮะ แบตหมดไปแล้ว
มีงานขนมขนมนะเอาผู้ชายนี่ขนมกับน้ำลมเลย
โอ้ รับรองงานเนี้ยตัดมันมากเลย
ห้าห้าสิบห้า
ทำห้าคลิปอะตัดห้าพันอะห้าพันช็อตอะ
เป็นหนุ่มเฟี้ยวของที่นี่แน่ๆรูปนี้
เดี๋ยวเจ้าของโทรศัพท์คะ หนูจ๋า
โทรศัพท์ใครวะ
ไม่ ก่อนเดี๋ยวต้องปิด
นี้อันนี้มือถือลูกมามามา
มือถือจ้าขอลาปลดล็อกให้ลุงหน่อย
แอดกระชับฉับไวหน่อยก็ดีอะ แบตเตอรี่ไวเลสจะหมดเฮ้ย
ปิดบลูทูธเลยค่ะเครื่องนั้นปิดบลูทูธเลยค่ะ
อาจารย์ปิดปิดบลูทูธเครื่องนั้นครับ
เออน้องคะปิดบลูทูธเลยค่ะปิดบลูทูธเครื่องนั้นก่อนนะคะเพราะว่าเครื่องนั้นมันเชื่อมต่อกับ
อาจารย์บอกลองปิดบลูทูธ
ปิดบลูทูธเครื่องนั้นก่อนค่ะ เออ
ถ้าปิดไม่ได้แนะนำให้ปาลงพื้นนะฮะ
เลยนะคะเพราะว่าน้องใช้มือถือคนละเครื่อง
เอฟเฟกต์เรามี เอฟเฟกต์เรามีตลอดนะครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องตกใจแล้วเอฟเฟกต์เรามี
ปิดยังลูก ปิดยังคะ
โอเคเครื่องเครื่องนั้นปิดแล้ว
ปิดแล้วนะคะ
ค้นหาก่อน อยู่อยู่ อ่าโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
เพลงต่อไปนะคะรบกวนประสานงานเรื่องดนตรีด้วยนะคะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
เพลงต่อไปเพลงอะไรเอ่ย เพลงอะไรเจ้าของเพลงมาบอกก่อนว่ามันมันค่อนข้างไหน อ๋อโอเคโอเค
อ่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ หน้าไม่โหดทำไมโสดก็ไม่รู้
ได้ยังแอด แล้วแกจะกอดไว้ทำไมในตัวเนี้ย แกก็แจกไปสิกอดอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้จุดสุดท้าย
พร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาไปเอาไปเต้นโชว์หน่อยดีกว่าไหม ความร้อนเหรอ
นี่เขาเต้นแล้วนะ
ไปโทรไปเราแล้วหมดแล้วเต้นโชว์
ผิวไหวผิวไหว
โอ้มีเวฟด้วยมีเวฟด้วย
ว่าแต่เพลงนี้มันชื่ออะไรวะ
ทีมงานรวมพลเอฟเอฟแล้ว ไอเอ็มสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายในคลิปไม่ถูกเพลงนี้มันชื่ออะไรแอด จบข่าว อ๋อ สรุปไม่ทันได้ลงหรอกโดนลิขสิทธิ์ก่อน <laughs> พร้อมเพรียงมากเลย ทีมงานเตรียมของรางวัลหรือยังครับทีมงาน
มาแล้ว
อ่าเรียกถามมา
มาค่ะมาค่ะ
กับหลังหัน
อ่า ชื่ออะไรคะมาแล้วมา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 
อ่ามารับรางวัลเป็นโทรศัพท์ครับ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
รางวัลรางวัลเอาให้
เดี๋ยวนะชื่ออนุรักษ์ใช่ไหม อายุ สี่ อายุสิบปี
อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวเราบอกไม่ใช่ละแอด
อ๋อโอเคสิบสิบเอ็ดใช่ไหมโอเครับรางวัลค่ะ
อ่ะทีมงานของรางวัลครับมา
ไปได้
จะแจกรถเหรอ ก็ถือกุญแจรถมา
เป็นเป็นไททันออนิวนะครับ
ใครจะแจก
มา
มีสู่คันเดียวเลย
มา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 แจกมาแจกเขาเป็นเขาเป็นพิธีกร
มาค่ะ
จ้ารู้แล้วว่าสวย
เดี๋ยวรางวัลใหญ่สุดเราจะแจกคนสวยไปด้วยนะครับ ยกให้เลย
ไปไหนเนี่ยไปไหน เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดโชว์หน่อย
ชื่ออะไรนะ
เฮ้ยนี่มันเคนธีรเดชนี่หว่า
ชิโม
ชื่อโมใช่ไหมอายุเท่าไหร่ครับ อายุสิบปีครับโอ้โหอ่ะ
อ้าวแจก
รางวัลไปเลยลูก
นี่มัน
อันนี้เด็กดอย
เขาใช่ไหม
อันนี้มาจากไหน
อันนี้มาจากไหนเนี่ยไม่ใช่ดอยเหรอ
อันนี้คือ
จากดอยไหน
รางวัลให้เพื่อน
นึกว่าเมื่อกี้เต้นกับเขาด้วย
สวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดแล้วขอบคุณนะคะเจ็บคอหมดแล้วตะก้มต้องตะโกนนะคะไม่อาชื่ออะไรคะ What's your name
กิติพงศ์
กิติพงศ์อายุเท่าไหร่คะ สิบปีโหชุดชัดมากคนนี้ไป กินเยอะๆนะคะลูกจะได้โต
กิติพงศ์มาจากตรงไหนไปตรงนั้นก่อนเลย
ๆโอ้โหนี่เดี๋ยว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 อาต้องคนนี้คนนี้จะมั่มหน่อยจะมั่มหน่อยเปิดบัวเลยค่ะเปิดบัวเลยค่ะ
กวนที่สุดเลยคนนี้นะ
เออเดี๋ยวนะคะกวนกวนที่สุดเลย
นั่งคนแรกด้วย
ชื่ออะไรคะชื่อลิขิตครับ
ลิขิต
ลิขิตแน่ๆ
ลิขิตเอกมงคล
แน่นอนเลยครับเนี่ยครับ
เอ็มมงคลแล้ว
กล้าถามไหมแบบเนี้ย
โตขึ้นอยากเป็นนักร้องหรือดาราครับ
เป็นดารา
ไม่รู้ครับ
อ่าฟังออกน้องฟังภาษาไทยออกด้วยนะคะอายุ
แจกสิครับ
สิบปีครับ
สิบปีครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องไปดึงแบงค์เขาไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยหน้าหน้าไม่เหมือนเด็กดอยหน้าเหมือนมากับพวกเรามากเลยเพราะใส่เสื้อแล้วเนี่ย
ใส่เสื้อ
บอกบอกตรงเหมือนเด็กดอยไหมเนี่ย
ไม่ใช่ป่าปนมาด้วย
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วอยู่ไหม ปีที่แล้วอยู่ไหมอยู่ได้รางวัลไปเยอะไหม ได้เยอะปีนี้ไม่ต้องเอาแล้ว ได้เยอะ
มาค่ะชื่ออะไรคะลูก
เด็กชายราชโกครับ
โอ้โห
เสียงดังฟังชัดครับคนนี้เสียงดังฟังชัด
อายุ สี่ปีเกิดเสถือเสีย
ฮะ
เดี๋ยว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 สิบปีมีเดือนด้วยนะมีเดือนด้วยนะมีวันด้วยอ่ะ
เอาเดือนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอายุ เอาคุณไม่ออกแล้วทีนี้
อายเลยอายเลย
อายุมีอายุกี่ปีกี่ปีกี่เดือนกี่วันด้วยอ่ะอายุเท่าไหร่คะ
สี่ปี
สิบปีแล้วก็กี่เดือน
เจอเจอน้องหมวยคั้นตายเลย
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องหมวยไปคั้นบีบเอาตายเลยทีนี้
เดี๋ยว
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยนะ
เดี๋ยวนะ เสพปีนี้เสพมานานยัง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ปรบมือให้หน่อยค่ะ มีอีกทีมใช่ไหมคะอาจารย์คะ มีมีอีกทีมใช่ไหมคะอาจารย์คะ
โอเคครับจบแค่นี้กลับบ้านได้
อ่ะยังยังค่ะยังค่ะ
ใจใจร้ายใจร้าย
อ่า มาเลยลูกมาเลย
ครับจริงๆก็อยากจะถ่ายให้ได้ ทั้งหมดนะครับของคืนนี้แต่ว่าแบตเตอรี่หมาป่าจะหมดแล้วเดี๋ยว ไปชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็พรุ่งนี้เราจะทำกิจกรรมในตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรเสร็จแล้วก็จะทำการกลับ ตั้งขบวนกลับนะครับ น่าจะลงจากดอยราวๆประมาณเที่ยงนะครับ ตัดคลิปเสร็จน่าจะไม่เกินสามวันรอดูด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วดูว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนไปทำอะไร หมาป่าสีน้ำตาลครับผมสวัสดีครับ
ได้แล้วเราไม่วนต่อนะคะ